ฆ่าชีวิตปลาวาฬมิงค์ 333 ตัว ญี่ปุ่นอ้างว่าเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ประเทศญี่ปุ่นได้กลับมาล่าปลาวาฬในมหาสมุทรแอนตาร์กติกอีกครั้ง หลังจากที่หยุดไปเป็นระยะเวลา1ปี ทั้งกล่าวว่าทำไปเพื่อวิทยาศาสตร์ ในปี 2014 ศาลโลกได้แถลงว่าเหตุผลในการล่าปลาวาฬของประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้เป็นการกระทำเพื่อวิทยาศาสตร์ดังที่ญี่ปุ่นได้ออกมาอ้าง และควรจะถูกหยุดยั้ง แต่ถึงแม้ประชาชนทั่วโลกจะออกมาเรียกร้องให้ญี่ปุ่นหยุดการทารุณสัตว์ ญี่ปุ่นกลับไม่ได้สนใจแต่อย่างใด ส่งผลให้มีการคาดการณ์ว่าระหว่างช่วงระยะเวลานี้จนถึงเดือนมีนาคมปี 2016 จะมีการล่าจับและฆ่าชีวิตปลาวาฬมิงค์จำนวน 333 ตัว ซึ่งแสดงให้เห็นจำนวนที่ลดลงจากปีก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ใน 3 เท่า ในระยะเวลา 12 ปีจากนี้ ประเทศญี่ปุ่นได้วางแผนที่จะฆ่าชีวิตปลาวาฬเป็นจำนวน 4,000 ตัว เพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และเพื่อพิสูจน์ว่าในขณะนี้มีจำนวนประชากรปลาวาฬมากพอที่จะสามารถทำการล่าเชิงพาณิชย์ได้อีกครั้ง กฎหมายห้ามล่าปลาวาฬได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 1985 ถึง 1986 แต่ว่าญี่ปุ่นได้ใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาเป็นข้ออ้างเพื่อสร้างช่องโหว่ในการล่าปลาวาฬ